เก่งปะ
ห้าสี่สามสองไปพี่เจมมา
อ่ะทริปญี่ปุ่น
พี่จีอ่ะแฟนมี
อ้าว
สวัสดีครับ
แฟนมีตเห็นบอกว่า
fan meet fan meet
ช่วงนี้กำลังเต็มตัวหนักเลย
ใช่ครับ
อ่า
เป็นไงบ้างกับการเตรียมงาน
ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยครับว่ากลัวว่าจะออกมาไม่ดี
เออ
เพราะว่า
คือ
อ๋อ
กังวลอะไร
คือโชว์นี้คือคือผมไม่ได้ทำแฟนมิตมาประมาณสักหกปีแล้วครับ คือแฟนคลับก็แบบว่าบอกตลอดแต่ว่าคือยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไง
โอ้
แต่อันนี้เหมือนโดนเป็นไฟต์บังคับแล้วว่าต้องทำแต่ว่าก็เพิ่งมาคิดออกไม่กี่วันที่แล้วครับ
เออ
ซึ่งเดี๋ยวอาทิตย์นี้เราเล่นแล้วเรียบร้อย
จริงๆพอมันห่างหายมานานแล้วมันต้องเคาะสนิมยังไงบ้าง
อืม
ก็ต้องต้องจัดโชว์ให้ดีๆ คือครั้งเนี้ยผมตั้งใจที่จะทำให้แบบแฟนคลับอยู่ใกล้ชิดกันมากๆ
อืม อ่า
คือคือเราจำกัดจำนวนที่ไม่ได้เยอะมาก เป็น feel แบบว่าศูนย์อะไรเงี้ยครับจัดที่ที่โรงแรมสุโขทัยแล้วก็คือตั้งคือตั้งใจไว้ว่าอยากให้มันมีการ interact กันที่มันไม่ใช่อ่าเป็นกึ่งๆ แบบว่าโชว์จ๋าขนาดนั้นอะไรเงี้ยคืออยากอยากไปร่วมสนุกกับแฟนคลับ
อ่า แล้วตอนนี้ตอนนี้พี่เจมส์ซ้อมอะไรไปแล้วบ้างร้องเต้นอะไรครบหมดแล้วเหรอฮะ
ยังครับ
อ่ะ
อ่ะเกม
จะจัดแล้วนะ
ไม่
ฮะ
วันอาทิตย์นี้แล้วนะ
จะจัดแล้วนะวันอาทิตย์แล้วนะ
ครับก็พยายามอยู่หมายถึงว่า
อ๋อพยายามหาคิวไปซ้อม
พยายามพยายามซ้อมรอบ เปล่าครับ
เอาด้วย
ไม่แต่เห็นว่า
พยายามทำให้ได้หรืออะไร
พยายามทำให้ทันครับ
แต่เห็นว่าบัตรหมดแบบภายในไม่
อ๋อ
เร็วมากอืม
ถึงห้านาที
ใช่ใช่ครับ
บางคนไม่ทันด้วยอ่ะ
เออ
คือ
อืม
มันเป็น คือแฟนคลับผมอะก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจัดเยอะไปก็ไม่มีใครไปอะไรเงี้ย
อ๋อโอ้โห
เราก็เลยจัดเล็กอะไรเงี้ย
กี่คน
อ่า
อ๋อ
จัดไปหกร้อยคนครับ
โอ้
โอ้โหอันนี้เล็กๆ
เล็กเหรอ
โห
แล้ว
จะหมดไวมากด้วยอ่ะ
ก็ ใช่แล้วก็เลยโดนแบบว่าเลยว่าทำไมจัดน้อยจังก็ตอนแรกก็
อืม
เออ
บอกกันเองว่าเออแค่นี้ก็พอแล้วอะไรเงี้ย
พี่เจมส์ทำกลุ่มปิดกลุ่มปิด
แต่ราคาบัตรเราเขาบอกว่าเราขายเอาสังคมมากเลยอ่ะ
อ๋อเป็นสั่งว่าแล้ว
อืม
คือเราคือเราคือเราก็ไม่ได้กล้าแบบว่าไปตั้งราคาสูงอะไรเงี้ยเพราะว่าบัตรทั้งหมดจริงๆผมก็อ่านำไปบริจาคอยู่แล้วครับหมายถึงว่ารายรายรายได้จากการขายบัตรเนี่ยก็นำไปทำการกุศลก็
อืม
เหมือน
ไปทำ
เพิ่มรอบได้ไหมพี่เจมส์
แฟนแฟน
ขายบัตรออนไลน์อย่างนี้
เพิ่มรอบได้ไหมหรือว่าขายออนไลน์ไปด้วยให้คนดูออนไลน์ได้อะไรเงี้ย
อ๋อยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยครับ เพิ่งคิดโชว์เสร็จไปเมื่อวานนี่เอง
เหมือนเหมือนแฟนแฟน
อ่ะอย่างเมื่อกี้เจมส์บอกว่าอยากใกล้ชิดทำไมเราถึงอยากให้ต้องใกล้ชิดกันขนาดนั้นที่เราก็อยู่กับแฟนคลับมาตั้งนาน
อืม
คือผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่ที่เรายังไม่เคยเจอกันแบบนี้มากกว่า คือโอเคเราเคยไปเจอกันตามงานเคยเจอกันที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันเป็นกึ่งๆที่แบบเราจะมาร่วมสนุกกันที่มันมีแสงสีเสียง มันมีแบบ sequence ที่เราอยากให้มันสนุกด้วยกันมันก็เลยก็เลยออกมาเป็นรูปแบบนี้
เตรียมไปกี่เพลงอ่ะพี่เจมส์จะร้องเพลงกี่เพลงคะ
เรา spoil ได้เลยป่ะครับ
spoil ได้คร่าวๆ
แล้วผมเตรียมไปยี่สิบครับ
กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงยี่สิบเพลงเนี่ย
อ๋อ
ร้องคนเดียวเหรอ
สามชั่วโมง
คนเดียวเลยครับ
โอ้เก่งอ่ะ
สองชั่วโมง
แล้วมีถ่ายรูปหนึ่งต่อหนึ่งอีกหกร้อยคิว
ใช่ครับมีถ่ายรูปหนึ่ง
benefit เขาก็บอกว่าดีมากเลยนะ
จริงปะเนี่ย
จริงไหมเนี่ยนาน
ครับ จริง
จริงเหรอ
อืม
ผมยังคิดไม่ออกเลยเดี๋ยวผมต้องเดี๋ยวผมเนี่ยผมเสร็จงานนี้เดี๋ยวผมไปคิดต่อแล้ว
นอกจากนอกจากร้องเพลงเราเตรียมน้ำตาไหมเพราะมันต้องมีซีนซึ้งๆที่พูดความในใจ
เออ ซินดราม่า
เป็นหนึ่งอ่ะเป็นหนึ่ง
ก็ ก็ก็ก็พยายามก็พยายามเตรียมเตรียมเขียนทุกอย่างไว้ที่ที่เป็นทั้งความแบบสนุกเฮฮาแล้วก็เรียกว่าเป็นการรำลึกความหลัง
อ่า
ที่เราอยู่ด้วยกันมาแบบเป็นสิบปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แขกล่ะพี่เจมมีแขกรับเชิญไหมมี guest ไหมในงาน
มี guest ไหมเออ บอกแล้วเมื่อกี้บอก
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
มีแต่มีเซอร์ไพรส์ไหม
คนเดียวโซโล่เดี่ยวๆเลยเหรอ
โซโล่เดียว
สองสามชั่วโมงนี่ไหวไหมเจมส์คนเดียวเนี่ย
สโลจริงเลย
ไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่เคยลองแต่ว่าเดี๋ยวลองดูครับ
โอ
แขกรับเชิญ้ไม่มีสักคนเลย
ไม่มี
เพื่อนมาเซอร์ไพรส์
เพื่อนเพื่อนไม่รู้ครับ
เจมมา
<laughs> งานเรามีเนาะ
ครับ
เราตัดเอาสังคม
งานเรามีไหม
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะไปชวนลองเดี๋ยวลองชวนดู
เออเซอร์ไพรส์ซะหน่อย
ว่าไปไหม
คิวก็จะว่างไหมเนี่ย
เราจะได้มีเราได้มีเวลาพักบ้าง
เนี่ยเดี๋ยววันอาทิตย์นี้แหละครับแต่ลองชวนดูว่าวันอาทิตย์ว่างไหม
เออ เรารันคนเดียวมันจะไม่ไหวเอานะ
ลองดูครับมันเป็น
คือคิดเองทำเองหมด
ใช่ใช่คือคือผมว่ามันเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งแหละที่คือความความความตั้งใจคืออยากให้มันอยากให้ดูใกล้ชิดกับแบบว่า
อืม
แต่บัตรหมดแล้ว
แฟนๆที่แบบเขาตั้งใจซื้อบัตรมาอะไรเงี้ยครับคือแล้วก็เลยอยากก็เลยอยากอยากไม่ได้มีแบบว่ามี
อ๋อ
คือคือคืออยากให้ใช้เวลาด้วยกันเต็มที่
อ๋อ
เพราะว่าถ้าจัดครั้งนี้แล้วอีกกี่ปีสี่ห้าหก
ก็ไม่รู้
จะมีอีกไหมอ่ะ
ปี
ปีจัดอีกรอบหนึ่ง
ก็ ก็ถ้าคือถ้าเกิดว่าคนอยากดูก็เดี๋ยวจัดเรื่อยๆได้
อ่าไหลๆไป
แต่ขายบัตรเอาสังคมไม่ต้องแล้วนะ
<laughs>
อ่ะนะ
เดี๋ยวรอบหน้า
ไปญี่ปุ่นเลย
นี่ถามนะ
อ่ะ
รอบหน้า
อ่ะและวาเลนไทน์
แอบควรถามทริปญี่ปุ่นนิดนึงค่ะ
ทริปญี่ปุ่นค่ะพี่เจมส์
ฉลองวาเลนไทน์
หลายคนแซวเพื่อนแซวแหละเห็นเพื่อนแซวเยอะค่ะ
ครับ
อืม
คือถ้าถามสวีทไหมเอ่ยคะ
มัน ทริปอ๋อมันมันตรงวาเลนไทน์พอดีมั้งครับอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเออลง
อ๋อ
celebrate นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เห็นเพื่อนก็เข้าไปแซวยาวเลยคะ
ชุดสกีคู่ ใช่ไหมชุดสกี่คู่สีชมพู
เออเราใส่เองไม่มีใครใส่ด้วยเลยเจมส์ถามว่าใช่ไหม <laughs> ใช่ใช่
ใช่ครับใช่
เออแล้วคือมีมี moment อะไรแบบอย่างเช่นเป็นวะเป็นของให้หรืออะไร moment พิเศษ
ปีนี้ไม่ปีนี้ไม่ได้มีอะไรให้เลย
อ๋อ
แบบว่าไม่ได้มีของไม่ได้มีอะไรให้เลย
อ่า
คือคือไปไปทริปสกีนี่เป็นทริปที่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 สองของปีนี้แล้วมั้งครับ
เออ
แต่ว่าคือรอบแรกก็ไปสั้นๆแล้วก็รอบรอบนี้ก็ไปไปอีกระยะเวลาหนึ่ง
หลายคนลุ้นอยู่ว่าจะมีเซอร์ไพรส์ไปขอแต่งอะไรแถวนั้นไหมอะไรเงี้ย
เออก็ เออ
ยังไม่มียังไม่มีครับ
เพราะว่าพี่บอยเขาก็ยกให้เราเป็นคู่ที่แบบว่าน่าจะมาแซงหน้าพี่ๆหมดทุกคน
กดดันไหมกด
แซงทุกคู่
อ๋อนี่เขายกให้ผมเรียบร้อยแล้วเหรอ
ใช
เขาโบยทุก่คนเขาโบยทุกคนเลยยกเว้นคู่ตัวเอง
เออเขาโบยทุกคนเออเขาบอกว่าคู่เจมส์น่าจะพร้อมสุด
พร้อมพร้อมสุดเลยเหรอครับ
อืม
เจ
<laughs>
มส์ลูก
เกมพร้อมไหมเกมพร้อม
เออ
ก็ยังไม่พร้อมหรือว่าไงไม่แซงใช่ไหมเพลง
ไหม เออพี่เกสกับพี่บอยเขายกให้เธอว่าพร้อมสุดแล้วอ่ะ
ถ้าเออถ้าพี่จะพูดถึงความพร้อมนะวันนี้ในเรื่องอนาคตครับ
ตอนนี้ใช่ไหมเอ่อพี่เป๊กตัดไปมีลูกแล้ว
ไปแล้วอ่า
แล้วก็เอ่อมีพี่เกตพี่พี่เกตตัดไป
อะไร
อ่า
โอ้ทำไมไม่
เขาอาจจะแซงก็ได้
ไม่มีเยื่อไม่มีใยให้เลยเหรอ
เขาอาจจะเซอร์ไพรส์เลยก็ได้
ผมก็ไม่แน่ใจคือช่วงนี้ผมพี่พี่ชายคนนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ผมเหมือนกัน
โอ
อ๋อ
้
อันนี้นี่จะต้องไปสืบก่อน
อ่าแต่แต่ว่าตัดทิ้งไม่แน่นอน
ว่าเป็นยังไง
เรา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 ตัดก่อนก็ได้ครับตัดก่อนเสร็จปุ๊บก็มี
อืม
อเล็กอ่ะ
มี
พี่บอย
มีอเล็กกับ
โบ
โบแล้วก็มีพี่บอย
อ่า ฮะ
เอ้ย
แล้วว่าใครในแก๊งเรา
ผมว่า
เรา
ผมว่าพี่รวมผมด้วยผมผม
เออ
โฟมา
เริ่มนับแล้วเริ่มนับแล้ว
สามคู่เนี้ยอะใครมาใครไปก่อน
ใคร ใครมีเปอร์เซ็นต์ความหวาน
ผมว่าคนที่บ้วยผมน่าจะไปก่อน
ทำไมทำไมทำไมอ่ะ
โอ้ยเหมือนอเล็กเลยอเล็กก็บอกพี่บอย
ทำไมเพราะว่าอะไร
เพราะว่าด้วยแบบว่าเอ่อวัยวุฒิเขาด้วย
<laughs> วัยวุฒิคุณวุฒิ
เอาอายุเยอะเหรอ
วัยวุฒิคุณวุฒิ
ความพร้อม
ความพร้อม
เออ
แล้วเรื่องหลังเขาก็เริ่มไปแบบทำธุรกงธุรกิจเลย
นี่นั่นไงนี่แหละนี่แหละ
ผมว่ามันมันก็มีโอกาส
เออ
มีโอกาสสูงเพราะว่าดูเขาแบบตั้งใจสร้างเนื้อสร้างตัวมากช่วงนี้
อันนี้เราคุยกับอเล็กมาก่อนไหมเพราะอเล็กก็บอกว่าพี่บอยต้องไปก่อน
อ๋อ
จริงปะ
เออ
ไม่ได้คุยเลย
เออ
เหรอ
เออ
ครับพี่
มันมันมันเห็นแววหรือแบบวิแววหรือเห็นท่าทาง
คือถ้าเกิดว่าเราเห็นจากแบบว่าภาพแบบคนนอกอะคือดูเขาพร้อมดูเขาแบบสร้างเนื้อสร้างตัวอะไร
นั่นไงนั่นไง
อ่าแล้วพอเขาบอกว่าคู่เราพร้อมอ่ะ
แสดงว่ามันต้องมี something
ถ้าบอกถ้าคู่เราพร้อมมาเรารู้สึกไง
ตอนนี้ผมก็กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่
อ๋อ
แต่ไม่รู้ว่าสร้างเสร็จเมื่อไหร่อะ
เอายังไม่มีกันเหรอ
เพิ่งวางเสาเอกไปรอแป๊บหนึ่ง
เออแบบว่า
เอาเอา fan meeting
ใช่
เอ
ก่อนตอนเนี้ย
อเอาแบบเอา
แบบว่า
fan meeting วันอาทิตย์นี้ให้รอดก่อน
เออ
อ่า
อ่า
ช่วยอวยพรให้ผมด้วยครับ
อ๋อ
อ่ารับ
ปัง
ชวน
ลื่น
อยู่แล้วปังอยู่แล้ว
ชวนพี่ไปดูไหมชวนพี่ไปดูไหม
โอ้ยเดี๋ยว
เอ้า
ชวนไหม
ฮะ
ชวน
ส่วนตัวไหม
ชวนชวนชวนไปดูไปดูไปดูกันไหมครับ
เรื่อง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 กับพี่ปิ๊ก
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค
Welcome to Star Society.